สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Auto Car News ได้รวบรวมข้อมูล 5 รถไฟฟ้า ราคาไม่ถึงล้าน ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ปี 2022 นี้ เพื่อให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันครับ หลังจากที่มีกระแสความนิยมรถยนต์ไฟฟ้าหรือ BEV กำลังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากราคาน้ำมันในบ้านเราที่มีการเพิ่มขึ้นทุกวัน และหลังจากที่เริ่มมีมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าจากรัฐบาล ส่งผลให้มอเตอร์โชว์ปี 2022 นี้ มีผู้คนให้ความสนใจรถยนต์ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ทางทีมงาน Auto Car News จึงรวบรวมข้อมูล 5 รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าซื้อมากที่สุดในราคาไม่เกินล้าน ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ และมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลยครับในคลิปนี้ เริ่มจากคันที่ 1 มาจากค่าย MG จะเป็น MG EP เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Estate 5 ประตูเพียงรุ่นเดียวในตลาดตอนนี้ โดยมีให้เลือกทั้งรุ่น EP และรุ่น EP Plus ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 260 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์แบบ Single Speed สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 8.8 วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับแบตเตอรี่ของ MG EP จะเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด 50.3 กิโลวัตต์อาว ระบายความร้อนด้วยน้ำ สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางไกลสุด 380 กิโลเมตร รองรับการชาร์จด่วนจาก 0 ถึง 80% ในเวลาเพียง 40 นาที และการชาร์จผ่าน MG Home Charger สำหรับติดตั้งที่บ้านจาก 0 ถึง 100% ในเวลาเพียง 7 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายหลังรวมจากส่วนลดตามมาตรการรัฐแล้ว คือราคา 761,000 บาท ถึง 771,000 บาทครับ ต่อมาคันที่ 2 จะเป็น MG ZS EV จะเป็นรุ่น Minor Change ของปี 2022 ใหม่ ที่มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น D และรุ่น X ทั้งคู่จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้า เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม 22 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร ให้อัตราการเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 8.6 วินาที พร้อมระบบ Engine Recovery ปรับได้ 3 ระบบ ส่วนแบตเตอรี่ของ MG ZS EV จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขนาด 50.3 กิโลวัตต์อาวเทียบกับรุ่นก่อน Minor Change จะมีขนาด 44.5 กิโลวัตต์อาวสามารถขับขี่ได้ระยะทางไกลสุดคือ 403 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง เดิมจะมีระยะทางเพียง 337 กิโลเมตร รองรับการชาร์จด่วน 30-80% ในเวลาเพียง 30 นาที และการชาร์จปกติผ่าน MG Home Charger จาก 0-100% ในระยะเวลาเพียง 7 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น ส่วนราคาขายหลังจากรวมส่วนลดของมาตรการรัฐแล้วคือ 949,000 บาท ถึง 123,000 บาทครับ ต่อไปจะเป็นรถคันที่ 3 จากค่าย Great Wall Motor ของ Ora Good Cat มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ได้แก่ 400 Tech 500 Pro และ 500 Ultra โดยจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 143 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 3.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมฟังก์ชันกู้คืนพลังงาน หรือ Energy Recovery กลับไปยังแบตเตอรี่ โดยปรับระดับได้ 3 ระดับครับ และในรุ่น 400 Tech และ 500 Pro จะติดตั้งแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเฟส ความจุ 47.7 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางการวิ่งสูงสุด 400 กิโลเมตร และในรุ่น 500 Ultra จะติดตั้งแบตเตอรี่แบบลิเธียมเทอร์นารีความจุ 63.1 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางการวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตร รองรับการชาร์จด่วนแบบ DC จาก 0 ถึง 80% ในเวลาเพียง 60 นาที และรุ่น 400 Tech และรุ่น 500 Pro ใช้เวลาการชาร์จเพียง 45 นาทีเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายหลังรวมส่วนลดตามมาตรการรัฐบาลแล้ว คือ 1,838,500 ถึง 1,038,500 บาทครับ ต่อมาจะเป็นคันที่ 4 ในรุ่น Neta V ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่ถูกนำเข้าโดยบริษัทอรุณพลัส กลุ่มในเครือปตท.มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางปี 2565 ที่จะถึงนี้ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้า ให้อัตราการเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 3.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 38.54 กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้ในระยะทางราว 380 กิโลเมตร พร้อมช่องเสียบชาร์จไฟ AC แบบ Type 2 และ DC แบบ CCS ส่วนราคาจำหน่ายหลังรวมส่วนลดตามมาตรการรัฐบาลแล้ว คือประมาณ 700,000 บาทครับ ต่อมาจะเป็นคันที่ 5 ในรุ่น Poco จะเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย โดยบริษัท BRG พร้อมดีไซน์ตัวถังแบบ 5 ประตู แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยคือรุ่น L และรุ่น K ซึ่งติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 29 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 39.4 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 110 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรุ่น L จะติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 10.3 กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางการขับขี่ประมาณ 128 กิโลเมตร และในรุ่น K ขนาด 14.5 กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางในการขับขี่ประมาณ 178 กิโลเมตร สามารถชาร์จด้วยไฟบ้านขนาด 220 โวลต์ ในเวลาเพียง 6-8 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายของ Poco จะไม่ได้เข้าร่วมมาตรการของรัฐบาล ซึ่งมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 429,000 บาท ถึง 479,000 บาทครับ สำหรับงานมอเตอร์โชว์ในปี 2022 นี้ จะยังคงจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 เมษายน ปี 2565 ที่ Impact เมืองทองธานีครับผม และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมารายงานให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ